อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
10 อันดับนักเตะค่าตัวแพงที่เลสเตอร์ขายออกไป อันดับ 10 อังเดร คามาริช 9.9 ล้านปอนด์ไปฮอฟเฟนไฮม์ปี 2016 คามาริชย้ายจากริเยกาทีมในลีกโครเอเชียด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสรในเวลานั้น 8.1 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเขาไม่ประสบความสำเร็จโดยได้ลงเล่นเพียง 2 นัดในฤดูกาลที่เลสเตอร์คว้าแชมป์ลีกทำให้ไม่ได้รับเหรียญรางวัลก่อนถูกปล่อยให้กับฮอฟเฟนไฮม์ยืมตัวและย้ายถาวรในเวลาต่อมา อันดับ 9 เอมิล เฮสกี 11 ล้านปอนด์ไปลิเวอร์พูลปี 1999 เฮสกีเป็นผลผลิตของอะคาเดมี่ก่อนจะก้าวมาเล่นในทีมชุดใหญ่และประสบความสำเร็จถึงขั้นติดทีมชาติอังกฤษ หลังจากลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ 5 ฤดูกาล ลิเวอร์พูลก็ทุ่มเงิน 11 ล้านปอนด์คว้าตัวเข้าไปร่วมทีม อันดับ 8 เจฟฟี่ ชรูป 12.42 ล้านปอนด์ไปคริสตัลพาเลซปี 2016 ชรูปเริ่มต้นด้วยการเป็นแบ็กซ้ายก่อนขยับไปเล่นกองกลางในเวลาต่อมาและมีส่วนช่วยให้เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างสวยงาม เดือนมกราคมปี 2017 คริสตัลพาเลซก็ติดต่อเข้ามาพร้อมยื่นข้อเสนอ 12.45 ล้านปอนด์และดีลก็จบลงอย่างรวดเร็ว อันดับ 7 อามัด มูซา 14.85 ล้านปอนด์ไปอัลนาเซอร์ปี 2018 มูซาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับ CSKA มอสโกโดยยิงไป 42 ประตูจาก 125 นัด จนทำให้เลสเตอร์ทุ่มเงิน 16.6 ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อปี 2016 อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวอยู่กับทีมได้เพียงหนึ่งฤดูกาลครึ่ง ก่อนถูก CSKA ยืมตัวกลับมาร่วมทีมในปี 2018 และย้ายซบอัลนาเซอร์แบบถาวรในเวลาต่อมา อันดับ 6 เอ็นโกโล กองเต้ 32.22 ล้านปอนด์ไปเชลซี ปี 2016 กองเต้ย้ายมาอยู่เลสเตอร์ด้วยค่าตัวเพียง 8.1 ล้านปอนด์เมื่อปี 2015 และมีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ช่วงซัมเมอร์ปี 2016 เชลซียอมทุ่มเงิน 32.22 ล้านปอนด์คว้าตัวเข้าไปร่วมทีม และเป็นกำลังหลักของทัพสิงห์บลูนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อันดับ 5 แดนนี่ ดริงวอเตอร์ 34.11 ล้านปอนด์ไปเชลซีปี 2017 เพียงแค่ฤดูกาลเดียวหลังจากเชลซีคว้าเอ็นโกโล กองเต้ไปร่วมทีม พวกเขาก็ทุ่มเงินก้อนโตเพื่อดึงแดนนี่ ดริงวอเตอร์ไปร่วมทีมอีกหนึ่งราย อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นัดเดียวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกของทีม และถูกแฟนบอลยกให้เป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ห่วยแตกที่สุด 4. เบนชินเวล 45.18 ล้านปอนด์ไปเชลซีปี 2020 เบนชินเวลคือนักเตะคนที่ 3 ที่เชลซียอมทุ่มเงินคว้าตัวจากเลสเตอร์ด้วยค่าตัว 45.18 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษปรับตัวได้ดีกับต้นสังกัดใหม่ และกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมสิงห์บลูจนถึงปัจจุบัน 3. ริยาด มาเรส 61 ล้านปอนด์ไปแมนซิตี้ปี 2018 มาเรสเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดของเลสเตอร์ในชุดที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2016 และลงสนามให้ทีมไปแล้ว 179 นัดรวมทุกรายการ แมนซิตี้คว้าตัวเข้าไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 61 ล้านปอนด์ ซึ่งเจ้าตัวคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย คาราบาวคัพ 1 สมัย และเอฟเอคัพ 1 สมัยกับทีมเรือใบสีฟ้า 2. เวสลีย์ โฟฟาน่า 72.36 ล้านปอนด์ไปเชลซีปี 2022 โฟฟาน่าย้ายจากแซงเอเตียนมาอยู่กับเลสเตอร์ด้วยค่าตัวเพียง 31.5 ล้านปอนด์ และเซ็นสัญญา 5 ปีเมื่อเดือนตุลาปี 2020 เขาได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร ในปี 2021 แต่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวถึง 7 เดือน ก่อนที่ซัมเมอร์ปี 2022 เชลซีจะคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงกว่า 72.36 ล้านปอนด์ อันดับ 1 แฮร์รี่ แม็กควาย 78.3 ล้านปอนด์ไปแมนยูไนเต็ดปี 2019 แม็กควายย้ายไปอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว 78.3 ล้านปอนด์ในปี 2019 กลายเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก แนวรับทีมชาติอังกฤษ เป็นตัวหลักแนวรับของปีศาจแดงมาโดยตลอด จนกระทั่งการคุมทีมของเอริกเทนฮาก ตำแหน่งตัวจริงของเขาจึงเริ่มสั่นคลอน